วมเป้า
เอาเถอะเหลือเวลาไม่กี่วัน
เป้านอกเป้า ในส่วนต่างๆของอุปกรณ์การฟิตซ้อมครับ
นะ วันก็จะสิ้นปี67 แล้ว
ราคาพิเศษครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดโปรโมชั่นด้วย
นะ ปี 67 เนี่ยปัญหามัน เยอะแยะ
เฮ้ย
ราคาอยู่ที่
นะ ผมเชื่อว่าทุกๆคนตรงเนี้ย
ก็จะมาไลฟ์สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ว่าจะ
สินค้า
มี
พักนะครับ
ราคาเท่า
ปัญหา
เพราะว่า
ไหร่
ทางด้าน
วันนี้
ที่
ปัจจัย
ออกดึก
ป้ายลดไปอีก 30% ครับ
ทรัพย์ทั้งนั้นแหละ นะ เดี๋ยวรอเวลาอีก
ก็ฝากไว้
หน้าหวานเชียร์
8 วัน
ด้วยครับเป็นเบียร์แปะเกียร์
ขอบคุณครับ
อีก9 วันก็จะถึง
อุปกรณ์มวยระดับมาตรฐานระดับโลกครับ
วันสุดท้ายแล้วนะ
ก็หลายๆค่ายนี่ก็
คือเป็นพุทธศักราชใหม่
ใช้กันครับ ถือว่าเป็น
2568
อุปกรณ์มวยที่
จะเดินทางเข้ามา
มาตรฐานครับฝากไว้ด้วยนะครับการสนับสนุน
สวัสดี 1,400 คนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ
พี่น้องสาธุชนทั้งหลาย
อย่าง
ได้เดินทางไป
มีแหงนิดหนึ่ง
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณ 200 บาท
ที่หลวงพ่อบุญช่วยกัน นั่นแน่เป็นเจ้าของที่คนแรกเลย
ขอบคุณครับ
ของพื้นแผ่นพื้นตรงนี้เจ้าของที่ที่นี่นะหลวงพ่อบุญช่วยเนี่ยท่านเดินไปแล้ว
ในทีมงานก็
นะ แล้วก็ไปอธิษฐาน
ดู รูปแบบกันแล้วครับ
ขอให้หลวงพ่อบุญช่วยช่วยลูกหน่อย
ดูที่ คู่ก็ถือว่า สนุกสนานกันไปครับ
นอนไลฟ์ไปเลยสิเรา
นี่ก็พลิกกันหลายตลบหลายคู่ ตอนนี้ต้องมาดูมาชมครับว่า
เอาละครับช่วงนี้
ไหนยังไงครับ
ทีมงานการแสดงจากพระเอกรุ่งฟ้า
เหนื่อยไหมวันนี้มันไม่เหนื่อยหรอกแต่ว่ามันเพลียมากกว่านะครับ
พระเอกกฤษดาบารมี
คน
พร้อมด้วยน้องนุ่นนิสดาวิเชียรและ
มันจะเพลียมากกว่า
ยศยิม ทางด้านฝรั่งเศสนะครับหรือ ชาวต่างชาตินี่ก็ต้องรอดูรอชมครับสำหรับพี่น้องแฟนรักแฟนมวย
โดนจำกัดอีกแล้ว
ตอนนี้ไปดูมวยรายการครับคืนนี้ครับ
ธรรมดาผู้เราเงียบนะครับ
ไปว่าดูไปร่วม
สวัสดีพี่โอคร
ไม่ต้องกล่าวอะไรจะไปรบกวนสมาธิกรรมการ
ับพี่โอ I love นะ I love นะ
หลวงพ่อมั่งมี
ขอบคุณกำลังใจนะครับแป๊บนึงนะไว้พระเจ้า
หลวงพ่อ
สวัสดีครับเออ
ที่ทางคุณตรงนี้ก็ หลายสิ่งหลายอย่างก็บอกเลยครับว่าแม่ไม่ธรรมดาครับเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก
ก็งีบตอนไหนได้ก็ต้องเอาก่อน
มวย ดูชม ถือว่าเป็นการผ่อนคลาย
ขอบคุณ100 บาทนะครับ
ก่อนที่จะ พิจารณารางวัล
สวัสดีทุกคนสู้ๆครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ รักทุกคนมากๆ
สำหรับคู่แรกครับที่เดินทางมาถึงแล้วที่ทางทีมงานของผู้ดูมวย ตอนนี้ยาวมาถึงแล้วรายการนี้ต่อไปครับสี่คู่แรกครับ
สู้ๆขอบคุณครับ
คู่หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่ คู่แรกครับก็จะเป็นหน้าที่ของเพชรสยามสยาม
ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนนะครับผมรักทุกคนนะครับ
ทางด้านรถเข็น
<coughs>
คู่ที่สอง เพชรใหม่สิทธิ์บุญลือทางด้านเพชรสายฟ้าสิทธิ์บุญพัฒน์คู่ไพศาลขึ้นฟ้าคู่ที่สมุทรกับทางด้านเหรียญเพชร สิทธิ์บุญลือคู่ที่สี่
กินข้าวเรียบร้อยครับพี่ฮาน่าเรียบร้อย
เกียรติยิมของด้านหลังกับเกมงามอีกคู่ ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อย มาสมัครติดตัวเฉพาะครับ
เดี๋ยวในช่วงเวลาที่
ขอย้ำนิดหนึ่งครับ
ไม่เหนื่อยครับมันแค่เพลียนะ
ออกแผ่นการพูดแสดงนะครับเราจะส่งศิลปินส่วนหนึ่งนะครับลงไปบอกบุญกับพระคุณท่าน
มันนอนน้อย
ไม่ว่าจะเป็น
นะครับ
ลิเก
สามารถช่วยร่วมทำบุญกันได้ตามกำลังศรัทธาครับเงินที่เราได้นี้นะครับในตลอดระยะเวลา10 คืนจะนำเงินไปร่วมสร้าง
แดงก็ดู
พระนะครับผม
ขึ้นก่อนที่จะเป็นมุมแดงอะไรข้างหลัง
เป็นพระองค์ใหญ่นะครับร่วมทำบุญกันทุกวันทุกวันนะครับ
ทานแบนค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
มวยเก่ามวยใหม่ก็ต้องทำตามกฎตามระเบียบครับ
พี่ไปช้าหน่อยนะได้ครับชิวๆครับสบายๆอยู่แล้วกฤษดา ครับผมก็ได้ดูเรื่องใหม่กันก็ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ
เป็นระเบียบให้กับตัวเองครับและให้ชนะครับสร้างความมาตรฐาน
ตอนนี้หนักที่ตามากผมอยากจะบอกว่าผมหนักตามาก แต่ผมก็สู้ผมเป็นกำลังใจ
แข่งขัน
เอ้ยทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมผมก็เลย
ผู้เขาก็ร่วมด้วยช่วยกัน
เอาป่ะ หลวงปู่ศิลาปลุกเสก หลวงปู่ศิลาปลุกเสกนะ
ใครให้
พระหลวงปู่ศิลานะ
ศิลามณีเหรอ
นะ
ศิลาไหน
หลวงปู่ศิลา ดังๆอ่ะแต่ว่าไม่ใช่วัดไร่ขิงวัดไร่ขิง อันนี้หลวงพ่อแดงไอ้วัดนี้วัดสาราแดง เอาเราเรียกหลวงปู่เปิด
สู้ครับขอบคุณครับ
ทีมงาน
ก็ขึ้นไลฟ์ให้ทุกคนได้ดูหน่อยว่าแบบ ยังโอเคอยู่นะ โอ้ยขอบคุณตุงด้วยนะครับขอบคุณครับวันนี้ได้500 600เออ <coughs> นุ่นนอนอยู่บนรถครับ
ที่ต้องถูกผู้ถูกท่านครับ
ผมไหวอยู่แล้วถ้าทุกคนรักผม ติงให้แล้วค่ะขอบคุณครับ ผมสู้อยู่แล้วถ้าทุกคนรักผม นุ่นลงมายังอ่ะ อ้าวนุ่น นอนอิ่มเลยดี
ตอนที่ออกมานิดเดียว แล้วก็หลับเอง
รับอีกป่ะ
สบายมาก จริง ได้นอนไหม
แต่ว่านอนไปถึงนี่6:30ก็ตื่นแล้วอะ
ไม่หลับไปยาว
ขอบคุณ200 บาทครับ ตอนนี้ก็ได้มาน่าจะ1,000มั้ง ได้มา1,000 บาทแล้วขอบคุณครับ
ใช่ได้นอนเลยนี่มาด้วย
ฮะ โอ้ยง่วงนอนอ่ะ
เอ้ยออก
นุ่นทำอะไรอ่ะ จะนอนเหรอ
ใช่จะลอง
ผมไหวอยู่ <coughs>
ของหนูเท่าของหนูไหม
เท่ากัน
ฮะ ทำไมของหนูมันไม่ไอ้นี่ออกมาวะ อ๋อว่า
ทำอะไร
ตา ของหนูนี่
เอาหนูใหญ่กว่าเหรอ
ของหนูใหญ่กว่าของหนู XXL
ใคร
ของหนูอ่ะ L
ไม่ใช่มันไม่ตุง
L
มันยังไม่ได้ใส่ข้างในเลย
ขอดูมั่งนะ ไม่ใช่ว่าของ เอ้ยมันในนี่ได้นะ
มันต้องบีบตรงอ้าว
นี่แค่นี้เหรอ ไม่หาเลยมาใส่อีกอ่ะ ทำไมไม่หาเลยมาใส่อีกอ่ะ
เดี๋ยวมันก็มีคนซื้อให้
โอ้นี่ของเจ้ามา
เอ้ยขโมย นุ่นหัวเราะแบบนี้อีกแล้ว ฮะ ฮะ ทำเงี้ย นุ่นทำเงี้ย ฮะ ฮะ เงี้ย ฮะ โอ้ยง่วงง่วงง่วง แล้วนุ่นทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้เลย
ฮะ ฮะ
เกินไปนั่งดีๆให้นอนดีๆให้
พี่โจด่าผมครับทุกคน
โอ้ยโอ้โหดูดิ อุ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยผมกลายเป็นคนแบบไม่ดีไปซะแล้วต่อสังคม
เขาบอกให้ผมนอนดีๆเขาไม่รู้ว่า
ผมโดนรถทัวร์ตุ๊กตุ๊ก10 ล้อ6 ล้อทับ
ผมง่วงแค่ไหนเขาก็บอกว่าให้ผมลุก
เฮ้ยนอนดีๆดิ นอนดีๆ เขาแต่งหน้าเราห้ามนอนลุกเลย
เป็นไรแต่งนะห้ามนอนไม่เกี่ยว
จบไปแล้วท่านผู้ชมครับจากการบรรเลง
แต่งหน้า
นอนหมดอะ
เพลงของพระองค์สันต่านจันท่า
แต่งหน้าอุนภาสองเนี่ย
ยักษ์ใหญ่แสนเจอาจารย์ปารภจากไทยบรรเลงครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ยังมีเวลาทำการแสดงนะครับ
ใคร ฉัน อ๋อ ทุกคนถ้าวันนี้ผมออกดึกทุกคนจะ
อยากให้ผู้มีค่าได้ทานข้าวและทำธุรกิจส่วน
ไม่ต้องคิดถึงผมนะไม่เป็นไร
เฮ้ยโอ้ยนี่
ตัวให้เรียบร้อย
ดูพี่โจ้ไปพลางๆก่อน
หลังจากนั้นครับ 21 นาฬิกา
เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็อาเจียนหรอกไอ้
ทางวัดให้สัญญาณเราเริ่มทำการ
พรุ่งนี้เจอกันพี่นุอ๋อ
อีตาบ้าเดี๋ยว
ทันทีครับ
สวัสดีครับอุ้มอมูเรตสวัสดีครับ
เขาอาเจียน
ดูพี่โจ้ไปพลางๆก่อน สวัสดีครับคุณอุ้มอมูเรต เจอกันอย่าอ้อมอย่าอ้อมมันต้องอยู่ที่กำลังใจแล้วนะอย่าอ้อมอ่ะ ขอบคุณครับอมูเรต ขอบคุณครับอุ้มขอบคุณมืออุ้มใจครับ ได้หนูพักก่อน ขอบคุณครับ ตาหวันเยิ้ม ฮะ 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 นุ่นหัวเราะแบบไม่อีกแล้วอะ ขอบคุณนะ <coughs> กรีดช่ำวันนี้เจอพี่สาวไม่เจอพี่เคยอุ๊ย ก็ฉันเดินผ่านไปเธอไม่อยู่อ่ะ ขอบคุณสองใบแดงครับ ไม่เห็นนะได้ยินเสียงดีหัวเราะแบบมีเลสไนอะอย่างเงี้ย หนูนอนได้แล้วไม่เป็นไรไม่ให้ใครมาจริง เนี่ย หัวเราะอะไรอ่ะ
ใส่กี่ชุดอ่ะ
ชุดเดียว
ฮะ
ชุดเดียว
เดียวแล้วสีอะไร
เข้าใส่สีน้ำเงินนะ นุ่นใส่สีน้ำเงินป่ะ นุ่นใส่สีน้ำเงินเหรอวันเนี้ย โอเคเราใส่ไปแล้วแต่เราใส่ได้ไม่เป็นไรหรอก
สีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินสีน้ำแดงแดงก็สีน้ำเงินน้ำตาลมันน่ะ แก้มนะ
เออทุกคน ดูกันไปเพลินๆ ดูหนู ไม่ต้องติงก็ได้ ดูกันไปเพลินๆ
รู้อะไรนะแล้วเหรอ
18 ชั่วโมงแล้ว
โห หากินแกน้อยได้แล้วมั้ง
ก็ไม่เดินมาโอ้ยขึ้นหาทางขึ้นไม่เจอไปรับรางวัลไม่ทันนะ หาฮอไม่เจออะ โอ้ขอบคุณ1,000 บาทครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณน่ารักมากๆครับขอบคุณกำลังใจครับ วันนี้เรื่องอะไรหรอ กับฟักกับฝัก พี่นุ่น อ๋อพี่นุ่นเป็นรางวัลค่ะอุ้มเขาชอบชงนะ เขาชงช่ำอยู่นะ
แจรถ
เอาหมา
แจรถ เอาโห ว้าย
โอ้ยขอบคุณครับอุ้ม
หมาเปิดไปเราไป
เลี้ยงหมาไว้ตัวหนึ่ง นี่ไง อุ้มจัดไปอุ้มจัดไป มองอะไรพี่บ้อง พี่บ้องพูดกับผมจะว่าไง แม่น้องหนุ่งหมาชื่ออะไร ชื่อนุ่นอุ้ยอะไรอะ พี่บ้องมองทำไม พี่บ้องมองทำไม
ไม่มองไม่ได้
เข้าห้ามมองนี่ สวัสดีคนดู วันนี้ออกเยอะเปล่า
พออยู่ครับพอได้อยู่ครับ
พอได้ <laughs> หลายฉากอยู่นะ
ครับผมหลายฉากอยู่ครับ
วันนี้ชายแสงไป
ครับ
โอเค อะไรพี่นุ่นออกยังคะออกอะไรอ่ะ ลิเกยังไม่เล่นเลย น้องเป็กน่าจะพักฟื้นตัวอยู่สวัสดีครับทุกคน พี่บ้องเล่นดีมากขอบคุณครับ ทำอะไร
ดูลิเก
วันนี้ไทยแต่งหน้าให้ไม่ได้แต่งเอง
ตื้อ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 
ได้ดูแน่นอนหนังโปอะได้ดูแน่นอน เดี๋ยวมันปิวอะสิถ้าหลับไปตอนนี้น่ะ ยิ้มได้เยอะขอบคุณค่ะ
อ้าวแล้วใครเป็นตัวหนูอ่ะ
น้องโฟ
แล้ว คุณออกตอนไหนอ่ะ
เดี๋ยวดูด้วย เดี๋ยวลงไลฟ์ไปดูลิเกดีกว่า
พ่อตัวหนู
เอ้ย
น้ำทำอะไรอ่ะ
เอาทิชชู่เช็ค
ทำไมต้องโดนขอแรงอ่ะ
โอ้โหไม่เคยโดนเลยนะ
แล้วเขาโอยได้ไง
กลัวจะแย่งหมา
เราเป็นช่วงของ
<chuckles>
ทำแบบนี้
เดี๋ยว
เก็บทำแบบเดียว
ทำแบบนี้
ผู้ต่อไปครับก็เรา
ทุกคนผมรักทุกคนนะครับ
ก็
<coughs>
วันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ผู้ใหญ่มา
ผมอะไรให้หายคิดถึงกันนะครับ ไม่ต้องตุงก็ได้วันนี้ให้พักก่อนพักตุงไว้ก่อนแต่ใครตุงมา ก็สุดแท้แต่ความรักนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณกำลังใจนะครับ แล้วก็ พักผ่อนกันเยอะๆนะครับรักทุกคนนะครับ พี่จะมาหาน้องไหม โอเคเดี๋ยวเดินไปหาครับที่ซุ้มใช่ไหม ที่ซุ้มอมูเลตใช่ไหมครับ โอเคพรุ่งนี้เจอกันนะคุณอุ้มครับ พอดีวันนี้มันแบบมันง่วงอ่ะมันเลยไม่ค่อยได้เดินไปไหนเลย เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับคนเก่งไหวไหมไหวครับ ขอบคุณทุกกำลัง ใจนะครับวันนี้ก็ชมลิเกกันอย่างมีความสุขนะครับผมก็ ไม่ว่าจะแสดงบทบาทอะไรก็เต็มที่เสมอ ลิเกก็คือลิเกครับแล้วก็
อะไรอีกอะ
ดูลิเกกันให้มีความสุข นะครับ รักทุกคนนะครับ ลิเกคือความสุขนะครับ
ไปเล่น
ลิเกคือความสุขนะครับทุกคนนะ ลิเกคือความสุขนะครับ ดูตามท้องเรื่องก็ เรื่องลิเกก็คือเรื่องลิเกนะครับ
แม่ให้โทร
ครับผม ดูลิเกแล้วก็พักผ่อนตื่นมาดูลิเกพักผ่อนทำงานอะไรเงี้ยดีครับ พักผ่อนกันเยอะๆนะครับ
ว่าโลกเพราะว่า
<coughs> วันนี้ไม่มีทะเลาะกับขวัญใจ แล้วเจอกันด้านหน้าเวทีนะครับ
ที่หลังถ้ามีอะไรเช้าๆหนูจะไม่นอน ถ้านอนแล้วจะ
เจอกันด้านหน้าเวทีนะครับ
ไปเถอะผมอยากจะให้ท่านไปสักครั้งหนึ่ง ท่านไปชมเขาก่อน ที่เดินผาดินนะมีรอยพระพุทธบาทจำลอง บางคนไปไม่ถูกไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนท่านดูเวทีมวย เวทีมวย
พักผ่อนนะครับขอบคุณครับ
ผาดินอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
นุ่นเขานอนหลับไปหลายชั่วโมงมากแต่หนูหลับไปไม่กี่ชั่วโมง วันนี้ก็รับชมกันอย่างมีความสุขนะครับเป็นท้องเรื่องที่ทุกคนไม่ค่อยได้ดูแน่นอน นุจะออกตอนไหนเป็นบทอะไรก็รอดูนะครับรอรับชมกันนะครับออกไปแล้วก็เชียร์พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมรักทุกคนนะผมไปลงไลฟ์พักผ่อนก่อนดีกว่า นะครับรักทุกคนนะครับแล้วเจอกันด้านหน้าเวทีนะครับผม พักผ่อนนะครับ บ๊ายบายนะ บ๊ายบายครับรักนะครับ